คมของพระพุทธเจ้าความของพวกเาารเามีผิดกันอยู่มากวรามของพระพุทธเจ้าเป็นคมที่รู้ที่เห็นที่ละปล่อยวางอยู่กับใจจริงๆคมของพวกเราเป็นคมสังสม เรียนรู้มากจำได้มากเากท่าไรยิ่งสั่งสมไม่ดได้ถอดโด้ถอนเหมือนพระพุทธเจ้าหรือสาวกท่างเพื่อนทำกิงต่างกันทำเรามันทำจำได้มาจากความจดจำจดจำจากตำลักตำราจดจำจากครูจากอาจารย์จดจำจากคำบอกเล่าต่างๆ รวมแล้วก็เรียกว่าทำจดจำคือได้มาจากการจดจำส่วนธรรมของพระโพธเจ้าและสาวกทั้งหลายท,าท่านนั้นได้มาจากความจริงความจำกับความจริงจริงต่างกันอยู่มากความจริงจริงถึงไหนจริงถึงไหนละได้ถึงนั้นรู้ได้ถึงนั้นมีความสบายตามขั้นูมิ่ม่องความรู้ความ กินของตนที่ได้รู้ได้เห็นภา,ายในจิตใจวนพวกเรานี่จำได้เท่าไหรแ่แทนที่จะเป็นการแย้หนิสัถอนบิเลกกลับเป็นการสั่งสมกิเลิขึ้นด้วยความสาคัญของตอนว่าเรียนได้จําได้มากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นมี่ที่ท่านอาจารย์มั่นทางว่า ธรรมของพระพุทธเจา้าเมื่อส,สิ้นสิทิ์อยู่กับบุตุชนจึงเป็นธรรมปลอมเป็นธรรมปลอมแต่เมื่อสิ้นสิิอยู่กับพระเจาา้าย่อมเป็นธรรมจริงท่านพูดรวมไว้ในบรรดาพระเจ้า,าทั้งหลายมีส,สี่สคือพระโสดาสติการนาคาอรหันต นีล้วนแล้วตั้งแต่พึงเป็นพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้าในขั้นเสือข่าบุคคลอาเสือข่าบุคคลคำว่าเสือข่บุคคลคือผ,ผู้เป็นอริยเจ้าแล้วแต่ยังต้องศึกษาเพื่อทําขั้นสูงขึ้นไปตั้งแต่ขั้นพระโสดาถึงขั้นอรหัตมรรคเรียกว่าเสือขาบุคคลคือขาบุคลบคลผู้ยังต้องศึกษา ส่วนอาศยัอศยอาศยัยขบุคคลนั้นหมายถึงผู้ดีบรรลุถึงพระลาภผลลว้ลวนแล้วรวมแล้วก็เรียกว่าพระเดียวเจ้าธรรมที่วาสิงสถิตอยู่ในพระเจ้านั้นพระเจ้าจึงเ,เป็นของจริงตามส่วนคือส่วนแห่งพระเจ้ามันผิดกันเช่นพระโสดาภูมิธรรมแห่งพระโสดาพระโสดานั้นจะไม่ก่อม ทมในขั้นพระโสดาของพระโสดาย่อมไม่ต่อแต่พระโสดายังต้องปลอมในขั้นสกิาคาอันาาอาราคาอรหัตอยู่โดยดีแน่นจะจำมาได้มากมายหรือได้ฟังจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามาแล้วก็ต่างท่อนี้เป็นความจำไม่ใช่เป็นความจริงที่รู้เห็นขึ้นกับตนีุพระ สติภาคาเป็นความจริงสำหรับขั้นของขจิตทาคานั้นแต่ยังปลอมในขั้นอนาคาและอรหัตเช่นเดียวกันการได้ยินได้ฟังจะมากน้อยเพียงไรซึ่งเลยภูมิของคนไปแล้วนั้นจะมีตั้งแต่ความจาความคาดความหมายไว้เท่านั้นยังม่เป็นความจริงเป็นส่วนภายใน,ในใจใติตใจตนเลยจึงเรียกว่าทำประเภทนั้นก็ยังปลอมเท่นั้น ระอริยะสองขั้นนี้ตอนนี้ขั้นพระอนาคาท่านก็จริงสำหรับขั้นของท่านแต่ยังตรอมในขั้นพระรหัสผลแม้ท่านจะเข้าอกเข้าใจวิธีการต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล,แล้่อนี้ก็ตามพอเหมือนอย่างเราเข้าใจในแบบแปลนแขนถังต่างๆแต่ที่จะสําเร็จเป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมา ตามแบบแผนแผนผังที่เราจดจำไว้นั้นแล้วไม่นั้นเนี่ยยังไม่เป็นยังเป็นแต่ไม่ได้ต้องลงมือทำตามแผนนั้นจนสมบูรณ์แล้วจึงจะเติมถึง่วนพระหัตถผลนั้นเป็นนั้นว่าจริงเป็นส่วนหนึ่งทำเมื่อได้สิงกิจทีในพระหัตถบุคคลแล้วจึงเป็นธรรมโดยสุดส่ดสวน ไม่มีทางต้องติดนี่แหละความจํากับความจริงมีต่างกันอย่างนี้คือต่างกันไปโดยลําดับกันมาด้วยเหตุนี้คาว่าปริยัติคือการศึกษาเล้เรียนมาแล้วจึงไม่อยู่เพียงแค่นั้นยังต้องมีปฏิบัติปฏิเวษสามทำสามข้อนี้แยกจากกันไม่ได้ถ้าผู้ต้องการมรรคผลตามศาสนาธรรมของพระพุทธเจ้า จะต,ต้องมีการเกี่ยวเนื่องกันไปคาว่าประยัดได้จากการศึกษาเรียนการศึกษาจะศึกษาเรียนแบบที่เราเรียนสอบกันนี้ก็ไเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะเรียกว่ามันกลายเป็นโลกไปก็ได้ถ้าเรียนแบบนั้นแต่คําว่าประยัดในครั้งพลดกาารนั้นเรียนเพื่อประพฤติปฏิบัติโดยตรงเป็นประยัดได้จากการศึกษาสำเนียบนี่ จากอุปชายะเป็นต้นเวลาท่านสอนท่านจะสอนกรรมาฐานห้าให้เตสาโลมาณขาทันตาตะเกน,นี่ได้จะภาตุระยะให้จําไว้แล้วนำไป,ปปฏิบัติตามที่เราเรียนจากอุปชายะมาแล้วนี้ออกจากนั้นกข้า,ายาจะเป็นอาการสามที่สองเป็นธาต18ิบแปดิบสี่ยแล้ว,แต,ว,แ,ลวาาแต่อย่างที่ท่านว่าไล้ในวิปัสนาภูมิจะยังไงก็ โ้นจากการปฏิบัติเป็นไม่ได้แนละให้เราพูดปฏิบัติสถานที่ที่จะปฏิบัติท่านก็อสอนว่าหากไปอยู่ในสถานที่นโน้นโน้นป่าไม้โน่นชายเขานโน้นเป็นที่สงัดงบเนื่อนโน่นภูเขานโน้นถ้ำเป็นที่เหมาะสมแต่การจะขอความภาคเพียงเพื่อการขอถอนที่เลกอ,อันจะยังปฏิเวทําให้ปรากฏขึ้น โดยลำหนักนี้เมื่อเราเรียนด้วยความสนใจที่จะพึ้ปฏิบัติและเราได้ปฏิบัติด้วยความเต็มใจดังที่เรียนมาแล้วนั้นผลจะจึงเริ่มปรากฏขึ้นมานับตั้งแต่ท่านความสงบเย็นใจที่เกิดขึ้นจากการอบรมภาวนาที่เรียกว่าสมาธิคำว่าสมาธิที่เราเคยจําได้ก็จะเห็นสมาธิขึ้นภายในใจของตอน เป็นขั้นขั้นของสมาธิคืออย่างต่ำอย่างกลางอย่างละเอียดหรืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดก็ได้แล้วก็ปัญญาไน่ความที่จะราาสตบ์สองให้ควรตามเหตุตามผลโดยถือเจอสาโลมาหรืออาการสาสองเป็นต้นเแห่งการที่ารมาพี่ขาขยานออกดูสิ่งเห่านี้ว่ามีลักษณะอย่างไร ตามหลักทมท่านสอนไว้ว่าเป็นกองอนิจจังกองทุกขงังกองอาตาอยู่เต็มรูปตายอันนี้แม้จะเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยก็เป็นกองไรลักษณ์สัญญาสั้งขานยินญาณแต่และอย่างทุอย่างวนแรกตั้งแต่เป็นกองอนิจจังทุกขอังอาตาให้เรียนให้สำเนียกให้สังเกตพิจารณาให้ควรต่างนี้คลี่คลายดีเป็นชิ้นเป็นอันทั้งรวมกันดี ท,ท่้งเอามารวมความเข้าทั้งแยกขยายออกเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นอันตามฐานะของจิตที่มีความช้าหรือสั่งกันจน,น็นที่เข้าใจเมื่อเข้าใจสิ่งน,นี้ประจับด้ดยการพิจารณาแล้วปฏิเวทะคือความรู้แจ้งในสิ่งน,นั้นๆย่อมปรากฏขึ้นเป็นลำดับคำว่าปฏิเวทะคือความรู้แจ้งแทงตลอดนี้รู้แจ้งแทงตลอดไปโดยลำดับไม่ใช่ตลอดไปหมดเสียวนอกจากทินยาผู้ที่ รู้ได้เลยเท่าน,นั้นแล้วคําว่ามรรคผลนิพพานมรรคก็ได้จากข้อปฏิบัติผลก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเช่นความสงบเย็นใจเป็นต้นจนกระทั่งถึงวิมุตติบุตร้นจะนอกเหนือไปจากการปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยคําว่าปฏิเวทะคือความรู้แจ้งก็รู้แจ้งจะเป็นลําดับกันไดาตามขั้นแห่งธรรมตามขั้นของจิตหรือตามขั้นของปัญญา จนกระทั่งแทงทะลุปูโป่งไปหมดน้่นมีสินใดเหลือแล้วนั่นแลเรียกว่าปฏิเวทธรรมแต่อย่างเต็มผูกแล้วก็ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในจิตใจล้วนๆนี่คือการรู้ความจริงรู้อย่างนี้เห็นความจริงเึ็นอย่างนี้ละได้ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจนั่นจริงๆ ไม่สักแต่ว่าจําชื่อได้แล้วพี่เหลมกนเัเต็มหัวใจเหมือนกับครูเขาไฟทั้งลูกไม่มบกบางลงบ้างเลยนั้นก็ไม่เกิดกระโดจอะไรในการเรียนแต่การกล่าวทั้งนี้ไม่ไมีการตาหนิติเตียนผู้ที่เรียนโดยถ่ายเดียวเรียนเพื่อประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางโดยถูกต้องแต่เรียนเพื่ออย่างอื่นไม่จัดเข้าในหลัก แห่งการศึกษาศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านมีพระประสงค์จะให้แก้กองทุกซึ่งมีอยู่ภายในใจิตใจอันสืบเนื่องมาจากที่เหลกเป็นต้นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยผู้นับถือศาสนาจึงควรคำนึงถึงเหตุถึงผลของพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าประทานมา,า,ามากกว่าอย่างอื่นนี่เราพูดถึงเรื่องความจำกับความจิ่น มันต่างกันหยน่ี้ความปิ่นเข้าถึงไหนที่เหลปอิดลอยไปถึงนั่นความปิ่เข้าถึงเข้าตลอดทั่วถึงที่เหลก็ติดลอยไปไหมดหรือแจ่งแทงตลอดเลยตลอดทั่วถึงดังพระพุนาสุท่านเป็นตัวอ,อย่างในคําที่ว่าอริยบุคคลที่กล่าวมาทั้งนี้มีอยู่กับทุกคน ผู้สามารถปฏิบัติได้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนอย้าเนื้บงต้น้นย่าวที่ว่าทำจริงทำปลอมทำจรอมันคือคือทำที่เราต,ตรวจตามออกมาได้อย่างตอมสํสำหรับเราไม่ใช่เป็นสมบัติของเราแท้แต่เมื่อเข้าถึงความจริงมากน้อยเียงไรนั่นแหละเป็นสมบัติของเรามากน้อยเียงนัง้นจนกระทั่งถึงข้าวจริงเป็นส่วนก็เป็นสมบัติของตนเป็นขุนดัดงพระหานท่าน น่าจะนั่งอยู่ต่อพระพักของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีปัญหาอันใดที่จะทูลถามพระพุทธเจ้าเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆภา,ายในจิตใจของพระรอรหันต์องค์นั้นเนื่องจากท่านขึ้นความสงสัยโดยสิ้นเชิงยกตัวอ,อย่างเช่นพระอนลักษณ์พิคุขซึ่งบำเพ็ญธรรมถึงขั้นจวน,นจะสุดยอดดีแล้วเกิดปัญหาข้อข้องใจภายในจิตโดยเฉพาะจะไปทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้า พอไปถึงใต้ถึงพระคันทรุดีฝนก็ตกจะขึ้นทูนถามก็มาได้เลยเืนอนู่ใต้ถึงทุดีนะเวลาฝนตกก็ทั้งเกิดดูน้ําฝนที่ดยดอยลงมาจากสายคามากระทบกับน้ําที่มีอยู่ข้างล่างตั้งเป็นต่อมเป็นฟองขึ้นมาแล้วกระดับไปดับไปท่านก็พิจาราย้อนเข้ามาสู่สังขารธรรมคือความคิ่ความปรุงของไก่ ทังตรงทั้งดีทั้งสั่ต่างการประเภทศใดก็ตา,ามมีการเกิดขึ้นแล้วดับไปในลักษณะเดียวกันแลน้วมีสาเหตุมาจากไหนท่านก็พิจนานรณาย้อนเข้าถึงจนกระทั่งถึงสาเหตุต้นต่อแล้วได้บรรลุธรรมเสียในสถานที่นั้นพอฝนตกหยุดเท่านั้นท่านก็กลับไป,ไปดีดีไม่ประทูวงถามพิจาริาอีกต่อไปเพราะขึ้นสงสายแล้วน,นี่คือความจริงเมื่อเข้าถึงผู้ใดแล้วก็เหมือนกันหรือว่า ผู้ใดจะรู้จะเห็นเพราะเป็นธรรมเหมือนกันไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลยการสอนธรรมของพระพุทธเจ้าจึงมุ่งเพื่อผู้นับถือศาสนาและเชื่อตามหลักศารยธรรมของท่านให้ได้รับประโยชน์จากการนับถือจากการปฏิบัติของคนจริงๆตามขั้นตามพูนจะเป็นความสามาร เป็นภาพตา่างท่านสอนให้เหมาะสมกับข,ขั้นภูมินั้นหลังพรว่าก็ไม่ปิดกัน้นเรื่องมรรคผลนม่ผ่านมีสิทธิที่จะรู้จะเห็นได้เช่นเดียวกันกับพระเพราะเรื่องธรรมไม่มีกฎเกณฑ์ประจำเพศเหมือนเรื่องสีสีนี่มีกฎเกณฑ์ประจำเพศเป็นกฎข,ข้อบังคบประจำเพศแต่ธรรมนั้นมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายการพิจารณาถูกต้องตามธรรมที่ทรงสอนไว้แล้วนั้นก็สามารถจะรู้ได้เช่นเดียวกับพระในขั้งจิตการก็ปรากฏว่าบาศกุจการบริษัทนี้ในบรรลุมัรคผลนิพพานจำนวนน่นอนเหมือนกันถงตกมาสมัยทุกวันเราทุกวันนี้มีแต่ชื่อแม้กระทั่งพระก็มีแต่ชื่อยินแต่ชื่อของ มรรคผลมิพานได้ยินกต่ชื่อสมาธิได้ยินกต่ชื่อปัญญาองค์ของปัญญาองค์ของสมาธิแท้ไม่ปรากฏองค์ของมรรคผลมิพานแท้แท้ไม่ปรากฏมีแต่ชื่อแต่ยินล่ำลือได้ยินตั้งแต่ท่านล่ำลือกันมากท่านบรรลุมรรคผลมิพานตัวของตัวเองล่ำลือทัแตสควานที่เกียดอ่อนแอง่านยะนะพอแค่นนมนน้ำซ้ำน้ำซ้ำอยู่ หรือปฏิเสธเพื่อมรรคผลนิพานหมดเสต็จหมดสมัยไปแล้วถ้าปฏิบัติอย่างไรก็ไม่ได้ก็เป็นผู้ตั้งตั้งตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมาแล้วเพื่อให้คะแนนหักคะแนนผู้ปฏิบัติท้าศาสนาเยอะอีกก็ยิ่งให้เห็นชัดลงไปว่าคนเช่นนั้นเป็นอย่างไรบ้างเพราะไม่เคยปฏิบัติฐานะธรรม ไม่เคยถึงจิตถึงใจแล้วทาไมจะไปทราบว่า,ามรรคผลนิพันธ์หมดเขตหมดสมัยได้ด้วยเหตุประการใดตัวเองยังไม่เคยปฏิบัติต่อศาสนานั่นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงยกให้เป็นข้อพิสูจน์สำหรับตัวเราเองทุกคนพระพุทธเจ้าให้ความเสมอภาคพราธนาธรรมให้ให้ความสมอภาคแก่บรรดาสโลกทั่ว,วไป ที่มีความสามารถจะไปพุติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระองค์ท่านได้มากน้อยเพียหลักให้นำไปกระพฤติธปฏิบัติเราอยากเข้าใจว่าศาสนาที่มีอยู่ในวดัดอยู่กับพรากับเนยอยู่ตามโบสถ์ตามวิหารตามอําเภอโบราณต่างๆโดยถ่ายเดียวจะเป็นความเข้าใจผิดความจริงสาธรธรรมก็เป็นเครื่องสอนสจิตใจมนุษย์มนาเทวดาทั้งหลายให้ละทั่วธรรมดี การทาชั่วทาดีนี่ก็คือมนุษย์เรานี่เป็นจอบไม่มีใครที่จะเฉลี่ยฉลาดทําทั่วทําดีได้ยิ่งกว่ามนุษย์มนุษย์จึงเป็นภูมิที่เหมาะสมกับสา,ธ,าธรรมที่พระองค์ท่านจะประทานไว้แล้วก็ประทานไว้กับมนุษย์แต่ให้ประพฤติปฏิบัติผลก็เพิงก,ก็เราเองเป็นผู้จะได้รับ พระพุทธเจ้าไม่ได้มาแบ่งสัรปันส่วนอันใดกับพวกเราเลยทั้งๆท,ที่ประธานอาวาตไว้เพราะประธานไว้ด้วยพระเมตตาล้นล้นการนี้อัตภาพนี้ของเราเป็นการเป็นอัตภาพที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อศาสนาธรรมคือการบำเพ็ญเราจะไปหาเวลามเวลาการสถานที่ มันเป็นเรื่องหลอกลวงตัวเองให้เสียไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อันใดการกระทําคุณงามความดีเราเป็นผู้กระทําเพราะเราต้องการผลคือความตูกความเกลือทำที่ไหนเราทําได้เท่านั้นถ้าอุบายเราทันกับที่เหลือซึ่งเป็นเครื่องหลอกลวงมาเป็นประจำสถานที่นั้นดีสถานที่นี่ไม่ดีเวลานี้ไม่เหมาะเวลานั้นไม่ควรวัยนี้ไม่เหมาะสม ไวยนู้น no? ถึงค่อยทำมีแต่เรื่องหลอกเรื่องลวงค้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันเหมาะสมทุกเรื่องนั่นแหละเพราะเราเชื่อมันแล้วเ็เคยเห็นกิเลสก็เป็นฆาตศิษต่อเราเราจรึงต้องคล้อยตามและเชื่อโดยลําดับลำด,ด,ด,ดัเหมือนยกธรรมะของคํต่างสอนพระเจ้าเป็นเครื่องเทียบเทียงแล้วเราก็จะเห็นว่ากิเลสกับธรรมนี้เป็นคนละอย่างและเป็นฆาตศกกันด้วยซึ่งมีอยู่ภายในหวัวใจของเราคนเดียวกัน เราก็มีทางที่จะแยกแยะสิ่งเหล่านี้ออกกําจัดสิ่งเหล่านี้ได้ความดีก็ปรากฏขึ้นที่ใจของเราได้เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาลหากว่าเราไม่สามารถที่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางคุณงามความดีที่สร้างมานี้ก็คือใจนั่นแหละเป็นสถานที่เสร็จรักษาสมบัติคือคุณงามความดีทั้งหลายไว้ไม่มีภาชนะใด ที่จะเหมาะสมยิ่งกว่าใจที่จะรับอาจรับ,รบทรรับบุญรับกุศลรับบาปรับกรรมอะไรก็ขื้นกันั่นใจจึงสําคัญที่ที่ทททคนรับออการอบรมให้รู้วิธีปฏิบัติต่อตัวเองเกิดมาแล้วก็พึ่งบุญจะตายตายไปเราจะพึ่งอะไรเราก็ต้องพึ่งบุญเหมือนกันบุญคือความตกเราหวัง ความหวังต่อความสุขความเจริญมันมีอยู่ด้วยกันทุกคน่ะและตลอดเวลา้วยความทุกข์ไม่ต้องการเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ให้เห็นความให้ทราบความหวังของตนและพยายามส่งเสริมความหวังด้วยการทุกขปฏิบัติดีแล้วเราจะได้สมหวังในวันหนึ่งแน่นอนพ้นแต่ไม่ได้พราะทํา,าทเป็นของจริง จริงเรื่อยมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระนักธรรมที่เรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้และยังจะจริงตลอดไปถ้าคนนามาปฏิบัติให้จริงทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏความจริงขึ้นภายในใจของผู้ปฏิบัติแง้ผู้ที่ไม่ปฏิบัติและไม่สนใจเหลือเท่านั้นจะอยู่กับความจริงจนกระทั่งวันตายสี่ขับสีส่ทางก็ไม่ทราบว่าความจริงเป็นเช่นไรคงเช่นเดียวกันกับพักท,ทีอยู่กับแตงนั่นแหละ ถ้าคนคนเปนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่รู้รสชาติของแกงว่าเป็นเผ็ดเป็นอะการอะไรบ้างชู้ืลิ้นที่อยู่ไกลๆก็ไม่ระหนักเอาตรงนี้เป็นลิ้นทุกคนให้รู้รสของถรมเพราะทมสาหรับสัมผัสหัวใจเป็นที่สกจิตก็คือใจภาชนะที่เหมาะสมแต่ทำก็คือใจใพยายามปรับปรุงจิตใจให้เราให้ดีใจเป็นสิ่งที่มีเจ้าของคือสติป,ปัญญาเป็นข้อ คอยเป็นผู้ควบคุมมันจะขาดผลลดเต้นไปไหนมีสติปัญญาเป็นเครื่องหักห้ามหรือว่าสติปัญญาไปไมนน่ได้เราจะปล่อยให้เป็นประตางอำเภอกใจเต้นไปตลอดเวลาไหลลงไปเรื่อยเช้่อเดียวกับน้ําที่ไหลลงสู่ที่ต่ำให้มันไหลไปเบื่อยเป็นภูเข,ขาเป็นตำน,นานจะต้องมีเครื่องขับดันขึ้นไปถึงจะขึ้นมูก็เอาสติปัญญาเป็นเครื่องขับดัน ขึ้นจักสิ่งที่ต่างตทั้งหลายไปขึ้นสู่ความดีที่เรียกว่าสูงเราทําได้ด้วยกันขอให้มีความเชื่อความมน่นใ,ในยในสากะสำคเท่านั้นฝืนได้อย่างอื่นเรายังพอฝืนได้ยังทาได้ทุกอย่างลำบากเรายังทําได้ทําไมการประพฤติรมเพื่อตัวเองเป็นอันดับแรกทําไมเราทําไม่ได้ต้องหาบายข้ามสอนตัวเองมันก็เป็นไปได้ การแสดงทางภาพยนต่าทุ่เป็นยวข